และก็นายพงษ์ดัชนะนะครับนักวิ
ภะคะวา พุทธังทายะ ติสรณีนะสห
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีสยามิ
มุสาวาทา
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะ
กับผมนายณัฐพลขวัญเจ้งในนามประธานจัดงาน สืบทอดปฏิบัติสืบต่อมาจนเป็นประเพณีเรียกว่าประเพณีให้ทานไฟ
ถือได้ว่าองค์การบริหารส่วนตำบลท่านาประชาชนชาวตำบลกับสิ่งนี้เป็นประเพณีที่ดีงามนะครับ ถ้าไม่ดีงามคงไม่สืบทอดมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
นะครับโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา
อันโต ทิยา ตะวังวิโย รัมมังวาจากัม ปะทักขินังปะทักขินังมโน
รอบกองไฟนะครับ3รอบนะครับก็กราบอาราธนานะครับนิมนต์พระภิกษุสงฆ์นะครับ พระภิกษุสงฆ์นะครับใช้ผิงในฤดูหนาวนะครับ ต่อกันมานะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่3ตำบลกะปงชุมชนเพื่อนบ้านใกล้เคียงและก็ส่วนราชการต่างๆเป็นอย่างดีนะครับ ก็
แอบ บ่กล้าปากอยากใจแท้น้อง แต่หลายเพราะเป็นชายรูปหล่อ ยามเห็นเราคุยจอคอลาก็เลย บอกเคยว่างเว้น แต่อายบ่เคยมองเห็น แท้น้อง แต่คนหลายเพราะเป็นชายรูปหล่อ ยามเห็นเรา
ทุกท่านนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ขนมอะไรจ๊ะ
ขนมโคค่ะ
ตอนนี้นะครับ คณะกรรมการได้เดินเยี่ยมชมตามซุ้มของท่านด้วยนะครับ ได้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจากเสร็จจากพิธีตรงนี้นะครับ พระภิกษุนะครับก็ได้จะ
จ้า ใช่ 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 เขาเอาแฟ้มมาให้เป็น
ชาวตำบลกะปงนะครับ สู่รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ ซึ่งทราบว่านะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ โสอำเภอกะปงนะครับ และก็แขกผู้มีเกียรตินะครับ กำลังเยี่ยมชมซุ้มอาหารของพ่อแม่พี่น้องอยู่นะครับ ซึ่งหลังจากที่ว่าท่านประธานในพิธีได้เดินเยี่ยมชมเป็นแรงปีนะครับ โดยการนำของคุณพี่วิภาพันธ์ ช่วยสกุลนะครับ ที่ได้ขับรถ
นี่ก็เร็ว สิ ไปบีไม้ขึ้นกล่องเด็ก
ต้องเล่นอุณหภูมิกันหลายเรื่อง
ไม่ได้นะ กินเป็น กินเป็นแบบไม่
โลกหน้าไปจู๋จี๋กับใคร
มันได้จริงอะ พังงา พังงา เอาตามภาษาที่บ้านที่สนิท
ทั้งตำบลกะปงและพ่อแม่พี่น้องชุมชนใกล้เคียง นายก อบต. ท่านาเมืองพังงานะครับ รวบรวมคะแนนตรงนั้น แล้วก็เดี๋ยวก็น่าจะรู้นะครับว่าซุ้มไหนนะครับ